มัน ผ่านมาเยอะมากแล้วก็ หนักกว่านี้เราก็ผ่านมาแล้วอะไรประมาณนี้ สัญญาณนุกดีอยู่นะตอนนี้มันขึ้นเป็นสีเขียวอยู่ สู่เขานะบานน้องมันแรงน้องนุก แต่ปายก็เป็นคนที่น่ารักคนที่เอาใจใส่เก่ง อยู่นะแต่เป็นคนไม่พูดเฉยๆคุณพี่นงรักครับ นั่นแหละ แต่เวลานุกกลับบ้านน่ะ <laughs> จริงๆจริงๆจริงๆทุกคน เวลานุกพูดกับปายสีหน้าแววตาดูมีความสุขมากมีความสุขจริงอันนี้นุกยอมรับเลย นี่มีความสุขจริง มันเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตได้แหละทั้งสองคนน่ะมันก็เวลาเห็นมันตอนเช้ามันก็เอ้ยอยู่กับปายอะไรวะเนี่ย เฮ้ยปายมันตื่นหรือยังวะอะไรประมาณนี้นะ มันก็รู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตนะ เห็นไหมตอนก่อนที่จะมีพี่ๆมารักมากขนาดนี้ตอนนั้นมันนั่งไลฟ์สดอยู่นะแล้วนุกก็โทรวิดีโอคอลไปหามันจากมันนั่งหน้าบูดแล้วมันก็ยิ้มเลยอย่างว่านี่นะ คือ อย่างว่าแหละมัน ได้หลาย feel นะนุกกับไป feel เพื่อน feel แฟน feel กิ๊ก feel อะไรประมาณนี้หลาย feel มาก
ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิต
จบแล้วพระสงฆ์ <laughs> เอาไหม feel เพื่อน feel แฟน feel กิ๊ก
ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิต
โอ้ ไม่น่าเล่นเลย เป็นว่าคนรักขึ้นกี่โมงวันนี้ขึ้นน่าจะ5 ทุ่มครับผม ไปก็คือหนึ่งชีวิตจะ นุกกลับบ้านไปนะครับผมนุกคุยกับพ่อกับแม่ช่วงมีกระแสใหม่ๆช่วงที่พี่ๆมารักใหม่ๆนะครับที่เริ่มที่จะเฮ้ยมันทำไมมันแปลกจังเลยวะ มีคนเข้ามารักเราเยอะขนาดนี้เหรอวะ ก็เลยกลับไป รักนาตะวันก็กำลังมา พ่อกับแม่ก็พูดขึ้น พ่อกับแม่ว่านะ นุกกับปายน่าจะแบบ น่าจะทำบุญร่วมกันมานะ เพราะว่า จริงๆอ่ะมันไม่งั้นมันคู่กันยากมากนะเพราะว่าทอมกับผู้ชาย ที่จะมาดังแบบนี้มัน งงอ่ะมันจังไหนยังสินะ คือแบบ ทำบุญร่วมศาสตร์ตักบาตรร่วมขันนะที่นุกทำบุญกับปายนุกสิบอกตลอดพ่อกับแม่เขาบอกว่าชาติก่อนน่าจะเคยทำบุญมาด้วยกันแล้วก็น่าจะเคยรู้จักกันชาตินี้ก็เลยมา บรรจบแล้วก็ มาเป็นคู่บุญคู่บุญใช่คู่บุญคู่บุญ ใช่ครับเป็นคู่บุญกันแหละ นะครับสำหรับนุกกับปายที่พ่อกับแม่ว่านะพ่อกับแม่แล้วเบิ้งนะ คือนุกก็เดินสายประกวดร้องเพลงมาหลายปีมาก ตั้งแต่นุกเดินสายประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่ม.4 ม.4 ม.5 ม.6 ปี1ปี2 5 ปี ไม่เคยได้ที่หนึ่งสักที ไม่เคยได้ที่หนึ่งสักที แล้วก็ได้มาเป็นนักร้องอยู่ค่ายค่ายหนึ่งนะครับผม ค่ายค่ายหนึ่งกับ อยู่ค่ายค่ายหนึ่งแหละแต่ไม่เอ่ยชื่อดีกว่าแล้วก็หมดสัญญาแล้วก็ได้มาอยู่กับพี่สิงห์อยู่กับพี่สิงห์ก็1 ปีเลยนะ ก็ได้มารู้จักกับปายเหมือนกับมาศึกษานิสัยใจคอกันก่อน1 ปีปั๊บเป็นมูกันเลยที่นี่เล่นน้ำกันตลอด แล้วทีนี้ก็เลย มาลงตัวกับปายพอดี คู่ชีวิตใช่ใช่ใช่ก็ทุกอย่างแหละคู่ชีวิตคู่บุญ ถ้าไม่งั้นก็คงไม่ได้มารู้จักกันแล้วก็ไม่งั้นก็คงไม่ได้มาด้วยกันขนาดนี้ดึงมือกันขึ้น จริงๆถ้านุกไม่ได้มารู้จักปายนุกไม่มีปายนุกก็อาจจะ ไม่มีคนรักหรือว่าอาจจะไม่มีกระแสอาจจะไม่ดังก็ได้ ใช่ไหมอย่างเต๊ะกับพี่ลำเพลิน มันก็เหมือนเปรียบเสมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ก็มาคู่กัน ถ้าปายไม่มีนุกปายก็คงจะทำงานอยู่เหมือนเดิมก็ธรรมดาชีวิตไป แต่ถ้านุกไม่มีปายนุกก็คงจะเป็นนักร้องที่ เป็นนักร้องที่ทำเพลงไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะมีกระแสไหมอะไรประมาณนี้นะครับ นุกจะไปนอนว่านุกไม่มีเวลาไปนอนเลยครับผม วันนุกให้พ่อกับแม่ไปนอน3 วันแล้วพ่อกับแม่เพิ่งกลับเมื่อเช้านี่ ก็บ้านใหม่นุกยังไม่ได้ไปนอนนะครับยังไม่มีเวลาไปนอนเลยนะครับ คู่บุญเกื้อหนุนกันใช่แล้วก็มีพี่ FC ที่พวกเราน่าจะรู้จักกันมาก่อนนะในชาติก่อนทุกคนเลย ทำให้เรารักกันมากเลย เอ้าชุดฉลามอีกลายหนึ่งมีอยู่เหรอครับ อ๋ออีกลายหนึ่งแต่มันเหมือนกันนะครับผม ที่นุกดูมันเหมือนกันนะ มันเกิดจากได้ยินคำอวยพรจากน้องนุกจังค่ะโอเคครับงั้นนุกอวยพรรวมๆเลยนะสำหรับคนที่เกิดในวันนี้นะครับผม สำหรับพี่เจ้าของเมนนี้ด้วยแล้วก็คนที่เกิดในวันนี้ด้วยที่อยู่ในไลฟ์ 38,000 คนนะครับ ก็มีความสุขมากๆนะครับผม อยู่เป็น ที่รักของ น้องนุกเป็นนานๆอยู่รักน้องนุกเป็นนานๆนะครับผมขอให้รวยๆสวยๆ ขอให้ชีวิตครอบครัวหรือว่าชีวิตการงานมีแต่สิ่งที่ราบรื่นนะครับผมมีความสุขมากๆนะคนที่เกิดในวันนี้นะครับ พูดถึงคอน3หน่อยคอน3ที่ผ่านไปนะครับก็ ที่นุกเป็นลมใช่ไหม จริงๆนุกไม่ได้สำออยอะไรนะ นุก ทุกคนจะเห็นว่านุกแสดง เพลงก่อนที่จะเป็นลมน่ะแต่ล้มลงก็บ่ค่อยคือค่ะคนบ่ได้เป็นอีหลีเนาะ นุกก็จะทำท่าแบบพายปวดหัวจังวะ อะไรมาเนี่ยจะเป็นลมมาไปเขาก็เป็นห่วงนะไหวไหมเขาก็คอยถามนุกตลอดในเพลงนั้นเลย ไหวไหมเนี่ย ไม่ไปกินน้ำก่อนไปที่เขาบ้าน ไปก็จะคอยเป็นห่วงนุกตลอดนะจะถามตลอดเลยว่าไหวบ่ไหวบ่สินะนุกก็ทำท่าตอกย้ำเข้าไปอีกนะโอ้ไม่ไหวแล้วไปอะไรมานี้ จนเพลงนั้นจบนุกก็คุยนิดนึง ก็ลมตึงไป คือทันใดนั้นปายเขาเสียงไหลเลยคือ เฮ้ยนุกเป็นไรวะเดี๋ยวคัดก่อนได้ไหมครับพี่โอพี่แต้มคัดก่อนได้ไหมอะไรเงี้ย เรียกรถพยาบาลได้ไหมอะไรแบบเนี้ยคือเรารู้เลยว่าแค่เราอยากลองใจว่าเพื่อนคนเนี้ยเขาจะเป็นห่วงเราขนาดไหนอะไรประมาณเนี้ย แต่เขาก็ห่วงเกินเพื่อนนะ <laughs> ทุกคนว่าไหมล่ะเขาห่วงเกินเพื่อนไหมล่ะ ใช่น่าเสียเลยคือนุกไม่เคยที่จะเป็นลมไม่เคยที่จะ ไม่สบายหรืออ่อนแอให้เขาเห็นต่อหน้าไง วันนั้นแล้ววันนั้นนุกก็ล้มลงไปเลย พี่นุกอายุ24ปีครับ24 21ที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ ช <laughs> อบเวลานุกเล่าเลอะไป เขินทำไมตัวฉัน ขอบคุณพี่กระปุกครับผม พี่ยังตกใจเลยนุก แล้วทีนี้ก็เลยร้องเพลงขึ้นมาแล้วทำท่าคือเขาแบบตกใจไงแล้วก็เขินด้วยทำท่าจะเก็บเสื้อให้เขานะ จริงๆถ้าเป็นคนอื่นเขาคงไม่เก็บเสื้อหรอกเขาคงจะแบบมึงว่าตัวกูหยังหนียังสินะ แต่ไปก็เก็บเสื้อให้ด้วยนะครับผมก็ดูสิดูเลยว่าเป็นคนที่อ่อนโยนขนาดไหน พี่นุกหน้าซีดจริงๆนะ <laughs> นุกล้มอย่างจริงจังก็ล้มก็นุกล้มลงไปเลยหัวฟาดพอมือนั่นหัวฟาดนิดนึงแต่มันดีที่มันเป็นพื้นที่พื้นพรม แล้ววันนั้นนุกไม่กินข้าวมาด้วยเพื่อทำให้มันสมจริงไง เพื่อทำให้มันหน้าซีดแล้วก็แบบหิวเข่าอย่างว่านี่นะ เพื่อนอะไรเพื่อนแหละ <laughs> แล้วนุกห่วงเกินเพื่อนไหม ก็ห่วงเกินเพื่อนแหละครับผม จริงๆถ้าเป็นเพื่อนธรรมดาอย่างพี่แก๊ปอย่างน้องโอมทุกคนน่ะ ออฟอะไรมันก็จะเป็นเพื่อนก็ห่วงก็ธรรมดาก็ห่วงเฉยๆ แต่ปายก็ห่วงด้วยแล้วก็บางครั้งถ้า กระทำได้ก็กระทำอะไรประมาณนี้กระทำได้หมายถึงคำว่ากระทำเนี่ยคือช่วยได้ก็ช่วยอะไรประมาณนี้นะต่างคนต่างเป็นนะครับ ไปทำบุญบ้านตอนไหนยังไม่รู้เลยครับผมตอนนี้ ไป ก็ไม่มีเวลาเหมือนกันนะครับ ร้องไห้เหรอไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้นุ๊กไม่ได้ดูเลย พี่นุ๊กน่ารักขอบคุณครับเพื่อนกัน ยังบอกตลอดอะไรเนี่ย ว่านุกนอนน้อยเออใช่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  ยังไม่ได้วันนั้นไม่ได้พักจริงๆวันนั้นน่ะนอนน้อยไม่ได้พักรู้ด้วยรู้ด้วย ไปเสียงสั่นเสียงสั่นจริงๆแล้วก็ผมมากับแล้วก็เอาหัวขึ้นดิ นุ๊กไม่ได้นอนเลยครับผม2 วันแล้วมันไม่ค่อยได้พักผ่อนอะไรมาเนี่ยนะได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ น่ารักน่ารักไปน่ารักนะครับ ไปผมไม่เคยโกรธนุกจริงๆไม่เคยโกรธนะ แต่เคยโกรธอยู่หลังกล้องช่วงนี้ <laughs> ก็งอนตามภาษาผู้หญิงนั่นแหละเขาก็เป็นผู้แสผู้สาวเขาก็เป็นผู้หญิงเนาะ ก็แต่ก่อนตอนเล่นด้วยกันใหม่ๆเขาก็เป็นทอม แต่พอ มาด้วยกันบ่อยๆเขาก็เริ่มเป็นผู้หญิงเขาก็มีงอนมีอะไรบ้างแหละ อ่านประทัดเหรอคอยบ้าเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับเนี่ยจะไปหาหมอหน้าก็ไม่ได้ไปสักทีหน้าก็เป็นซิวเต็มเลย น้องจูเนียร์เราดูความน่ารักมันเกิดย้อนหลังน้องจูเนียร์เหรอได้ มันแห้งแล้วครับนี่สบายแต่มันมีเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะ นี่ นี่ นี่ขอบคุณพี่นุ่นครับ พี่นุกหน้าเล็กมากแอบแซวพี่นุกตรงรถตู้เมื่อคืนว่ะ ปลายสาวขึ้นมาก แต่ปลายเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบขอบคุณพี่การ์ตูนครับเอ้ยพี่กระปุกครับการ์ตูนนั่น ปลายเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแต่งชุดผู้หญิงมันก็จะเป็นสไตล์ปลายอ่ะ ผมว่าถ้าเวลาไปใส่ชุดผู้หญิงกับ บ่ได้แบบ อันนี้ดิไม่ได้แบบน่าตื่นตัวตื่นใจไง คือนุกหรือว่านุกแบบ ชินที่ปลายเป็นแบบนี้นุก ชินที่ปลายเป็นของปลายจังซี่นะ นุกไม่ได้ชินที่ปลายเป็นผู้หญิงหรือว่าชินที่ปลายเป็นใส่วิกสวยใส่กระโปรง นุกชินที่มันเป็นแบบนี้แหละ <laughs> จริงๆเวลาเราอยู่ด้วยกันสองคนเราก็พูดเหมือนเดิมนะ เราก็พูดเหมือนเดิมนะนุกมึงจะกินอะไรเนี่ยบางครั้งมันก็หลุดมาไงนุกมึงกินอะไรอ๋อ ไปเขาจะคุยผมนุกมึงกินอะไรเนี่ยโอ้ ขอโทษคุณจะกินอะไรเนี่ยขอโทษครับพร้อม เริ่มงอนบ่อยเริ่มงอนบ่อย ไปเอาเสื้อกับคุณไปอย่างเสื้ออะไรครับ ไปเป็นห่วงนุกมากนะไปนุกแล้วการกระทำไปชัดเจนมากๆ ก็ไม่ได้ง้อยังไงครับผม ก็จับล็อกคอเลย <laughs> จับล็อกคอเลย วันนั้นยังเรียกบักนุกอยู่เลย <laughs> ใช่ก็จะตามสไตล์อ่ะ คือบางครั้งถ้าหลุดปากถ้าปายหรือนุกหลุดปากว่าบักนุก แต่ว่าส่วนมากนุกจะไม่ค่อยเรียกว่าบักปายแล้วแหละนะครับแต่ก่อนนุกเรียกบักปายอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้นุกจะเรียกปายเฉย แต่ว่า ไอ้คำที่มันพูดบ่อยเลยก็คือปาย มึงกินอะไรเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะมีคำว่ามึงคำว่า คำว่ามึงคำว่าที่เหมือนเพื่อนเขาพูดกันอยู่หลังกล้องนะ แต่ว่าถ้าเวลาเราอัด TikTok เราก็จะพูดแบบ support กันขึ้นมานะครับก็คุณคุณคุณบ้าง ก็อยากให้พี่ๆรู้ว่า นุกกับปาย ก็ยังพูดเหมือนเดิมนะบางคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยคำว่ามึงนุกเคยเห็นในคอมเมนต์ไง พอได้ยินคำว่ามึงอ่ะ จบเลย ไม่อยากดูต่อเลยคือก็ผมมาเริ่มมาตั้งแต่ผมเป็นเพื่อนกันนะครับ เวลาหลังกล้องเวลาชีวิตใช้ชีวิตประจำวันทุกคนก็ มันก็เป็นคนเหมือนกันหมดทุกคนใช่ไหม นุกก็เป็นเพื่อนกับปายมาตั้งแต่แรกๆเป็นเพื่อนก็ต้องคุยกันคำว่ามึงคำว่าอะไร ใช่ มันมีหมดทั้ง moment เพื่อน moment แฟน moment ทุกอย่าง moment เพื่อนก็จะเอ้ยปายมึงกินข้าวยัง moment แฟนก็ปายคุณกินข้าวยังอะไรประมาณนี้ อย่าคิดหลายซุ่มเจ้าอย่าคิดหลาย ใช่ปายหน้าสดสวยแล้วรอดแต่ก่อนนุกก็หน้าสดสวยแล้วก็รอดนะ เอ้ยไม่ใช่หน้าสดหน้าสดหล่อแล้วก็รอดนะคุณเด แต่ก่อนนุกไม่มีสิวนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นุกมีสิวแล้ว ต้องรักษาก่อนรักษาก่อนช่วงนี้เป็นสิวมาก เวลาเราพูดใช่มันเป็นธรรมชาตินะนุกก็อยากจะบอกพี่แต่ว่า นุกกับปายก็ไม่สามารถที่จะเอามาลง TikTok ได้เพราะว่ามันก็ไม่เพราะเนาะเพราะว่าหนึ่งคือมีเด็กดูเยอะขึ้น มีผู้ใหญ่เห็นเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้พี่ๆดูเยอะขึ้นเราก็คำว่ากูกับมึงก็จะไม่เอามาลงใน TikTok แต่ว่าบางครั้งที่เราพูดกันที่เราอยู่กันสองคนหรือว่าเราอยู่กันหลังกล้องเราไม่มีที่จะถ่าย TikTok หรืออะไร ไม่มีไลฟ์สดหรือว่าอาจจะไลฟ์สดอาจจะเล็ดลอดไปครับว่าเอ้ยไปมึงเอานี้มาให้กูหน่อย อยากให้ทุกคนรู้ว่ามันเป็น สิ่งธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติของนุกและปายไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าเฮ้ยทำไมพูดกันไม่เพราะเลยคือพวกผมเป็นกันมาแบบนี้แต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับผม ใช่ก็ต้องขอบคุณแม่เบนด้วยนะครับผม ขอบคุณแม่เบนขอบคุณป้าก้อยด้วยนะครับที่อวยพรงานวันเกิดให้กับนุ๊กเมื่อคืนนะครับผมเป็นการเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะ คุณแม่สุดสวยและคุณป้าสุดสวย
โอ้เพิ่งเห็น
เนี่ย
พุ่นเข้าอยู่ทางเทิงพุ่น พุ่นนะ
เออว่ะ
เบิ่งกี่ถ่ายไอ้ถ่ายรูป ขี้โพ
ขอบคุณทุกคนนะครับผม ชุดที่คุณปายตัดไอ้นุกก็ ยังไม่ได้ไปหาพี่ปายเลยครับตอนนี้นะครับผมก็ฝากถึงพี่ปายด้วยนะครับ ยังไม่ได้มีเวลาไปหาพี่ปายเลยเพราะมันยาวเลยคอนเสิร์ตตอนนี้คือ27ตั้งแต่เมื่อวาน27 28 29 30 31แล้วก็1อยู่ภูเก็ตอีก แล้วก็ต้องวันที่2ก็ต้องกลับเพราะว่าวันที่4เตะบอลเพราะว่าภูเก็ตขอนแก่น22กิโลนะครับเอ้ย
22 กิโล
22ชั่วโมงนะ
22 กิโล
22ชั่วโมงถึงนะครับผมเพราะว่าวันที่4เราต้องมีเตะบอลอีกอยู่101มันก็จะว่างวันที่5แล้วก็น่าจะ เดี๋ยวน่าจะขึ้นมาครั้งหน้านะครับผม ฝากถึงพี่ปายด้วยนะ เดี๋ยวจะเอาชุดพี่ปายมาใส่ขึ้นคอน5ภาค ถ้าเป็นไปได้นะครับ22กิโลตายแล้วอ่ะสัน พี่บินไปรอน้องนุกที่ภูเก็ตนะโอเคครับเจอกันนะ เวลางอนเรื่องอะไรก็จะงอนเรื่องที่ มันงอนเรื่องอะไรนะพี่ เวลามันงอนนะอยู่บนรถอะ ให้อบเวลามันงอนนะอยู่เทิงรถมันงอนเรื่องอย่างไป
งอน หยังแหน่บ่
งอนเรื่องอย่างเหรอ งอนเรื่องอย่าง
อันหนึ่งกะ เวลา นี่ล่ะเวลานอนนี่ล่ะ
อ่า
เวลานอน
อืม
ก็ไปแกล้ง แบบว่าแกล้งปลุกนะ
อืม
เออ แกล้งหยอกนะ
เออ
เออก็สิแบบอันนี้เนี่ย
เออนางงำนางง้อคอยก็ล็อกคอซะ
เออหน้างำหน้างอ เออ
ว่าย่านตัว คอยก็ล็อกคอซะ ว่าเคยย่านเด้ เคยเห็นอันเพิ่นบอกว่า อันนี้ไม่ได้พูดถึงไปนะเคยเห็นเพิ่นบอกว่า เมียมันแม่ตัวมาพอกันว่าไงตัว <laughs> อันนี้ไม่ได้พูดถึงไปนะ แต่ผม
เออเปรียบเปยเปรียบเปย
เปรียบเปยไงห่วยบ่ได้ย่านเด้ล่ะเมียก็บ่เป็นแม่ตัว
เออ
มาพอกันว่าไงนี่ตัวเดี๋ยวนี้ ไปย่านสิไปย่านให้หยัง ผมจะไปแล้วผมจะได้ไปอาบน้ำแล้วนะครับผม ได้ไปอาบน้ำแล้วนะ มาทันไลฟ์สนุก
คืนนี้
สดนุกครั้งแรก
เจอกันนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับ
ไปไม่ชอบไปขึ้นเสียงเหรอ ไปไม่ชอบไปขึ้นเสียงเหรอ ไม่นะขอบคุณพี่กระปุกครับอีกหนึ่งตัวขอบคุณพี่กิ่งครับ พี่กิ่งคนสวย เข้าดูครั้งแรกน่ารักจัง วันนี้มาไลฟ์สดเยอะหน่อยยังไออบยังนี่
ยัง
พี่อบไลฟ์ต่อเลยไปสิจัดบ่ล่ะ
จัดเลยจัดเลย พัดกันพัดกัน
ถ้ามีผู้ชายมาจีบไปนุกจะทำไง เขาคงไม่มาจีบหรอกครับผมเพราะว่า หน้า TikTok ไปมันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่เยอะที่สุดนะครับ
ตอนนี้ 3 ทุ่มใช่ไหม สามพี่อบจะไลฟ์20 นาทีนะครับ ไลฟ์20 นาทีแล้ว
ไปหาพี่อบต่อเลยครับ นุกมาทันนุกด้วยผมจะไปแล้วครับผมบอกไรแล้วเพราะว่าผมจะต้องไปรีดผ้าพร้อมนะครับ
บอกว่าเป็นชั่วโมงหรือมั้งนี่
ชั่วโมงเนาะ ผมจะต้องรีดผ้าไว้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะช้าไงต้อง ตรงเวลา
อืมใช่
เราไปกับพี่เข้มเราต้องตรงเวลาเพราะพี่เข้มเป็นคนที่ตรงเวลามากนะครับ พรุ่งนี้ไปเรียนการบ้านยังไม่เสร็จเลยไปเฮ็ดแม่ โอ้ยนี่แล้วขอบคุณน้องยีนครับใช้หนึ่งตัว น้องยีนหรือเปล่าเป็นน้องข่อยหรือเปล่าวะ ไปสวยขึ้นทุกวันเลยพี่อบอย่าลืมเก็บรูปสวยๆมาให้ดูแล้วแกไม่เก็บรูปสวยหรอกครับแกถ่ายแต่รูปผู้สาว เตะบอลจังม่วงบ่ทันรู้เลยครับผมเตะบอลจังม่วงต้องถ่าเบิ้งเฟซไอ้สิงห์นะไอ้สิงห์เราเคยโพสไปแล้ว เราเคยโพสไปแล้วเด้อนะครับไปเบิ้งอยู่หน้าเฟซเรา เลื่อนลงไปหลายๆเนี่ยเราโพสดู ไปคือเสือไหมบายเสือกับเสือโลดผมยอมเป็นแมวให้ปลายขยำ อาบน้ำตัวโอเคครับ ขอบคุณท่านอาบน้ำหน่อยขอจะไปรีดผ้าก่อนครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อขอจะไปรีดผ้าแล้วนะครับขอบคุณครับพี่กระปุกยังไง บายเจ๊เดาเดาเดา ยายเบนวะ
เออแย่เป็น
ยายเบนวะ
นี่เด้อ
ก็แม่เฒ่าอะครับ แม่เฒ่าอะครับเฮ้ยขอยขึ้นไปเดาใส่ลงสันวะ ขอยขึ้นไปเดาใส่ลงสันวะไอ้
ดีใจเนาะ
มีคนไข้มาดูนกก่อน ไปเบิ้งคนไข้เอ้ย ได้ไปด้วยรีดผ้าไปด้วยไม่ได้นุกจะถอดเสื้อผ้าถอดกางเกงอยู่ นะครับพี่ครับ อะไรเนี่ยอายุอะไรเนี่ย อายุเท่ากันอย่าเรียกพี่ได้ไหมขอร้องโอเคครับ ไอเข้ม
จ้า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 
ขมขื่น ไอเข้มขมขื่นนี่มาแล้วครับผมพี่เข้มขมขื่นครับผม
สวัสดีครับ
พี่เข้มอะไรนะ
อืม
เข้มอะไรนะ
อืมพี่เข้มสลายบะตองครับ
<laughs> เราจะไปเบิ้งไออบด้วยครับเบิ้งต่อเด้อ เดี๋ยวขอชาร์จไว้
40 กว่านาทีใช่ไหม
ชาร์จไว้ดีกว่า ชาร์จไว้ก่อน
สวัสดีทุกคนนะครับเอาหมู40,000 กว่า
แม่นครับ
มากเลยน้อง
เว้าเรื่องไปแล้ว
เนาะเรื่องอะไรน้อง
ผมก็บอกว่า บ่นั่น บ่แม่ตัวภาษาสำเนียงมันพอกันว่าไงตัว
โอ้เดี๋ยว
เอาอันนี้เปรียบเปยเปรียบเปย
ไอ้สิว่าสู้น้องฟังเดี๋ยว โอ้ เพิ่นไปหวานกันนะบัดใดอ่ะเสียไปเพิ่นไปหวานกันป้า โอ้เพิ่นไปหยอกกันนะ แล้วบัดใดเพิ่นขึ้นไปหายไปเพิ่นไปหยอกกันก็ไป บัดใดโอ้เพิ่นไปหวานกันนะป้า
โอ้ตาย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 
โอ
เขากำลังกิน้ข้าวอยู่
ไอ้ว่าไปขอไปปีนี้ค่าดองสิบ่แพงเลยปีหน้า
โอ้ เฮ้ยบางอันนั่นอันมาขึ้นนั่นเดาใส่แม่เราอยู่ดิ ไปท้ายมุมหลังก็ยังคอยเดาใส่เราอีกแหละ
โอ้
ช่าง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 
เขาละถ่ากินข้าวอยู่ติ
สั่ง
เข้มเบอร์ตอง
ผมเพิ่งเห็นครับน้องอบเพิ่งเอาคลิปให้ผมดู
ซื้อจัง ครับ
เพิ่นขึ้นไปเซอ กระนุงกระหนิงกันเด้บางเว้นนี่ใส่เสื้อสีชมพูบัดใดอ่ะโม แต่ว่าปีนี้ไอ้ว่าค่าดองก็สิบ่หนักคือปีหน้าเด้ปีหน้าค่าดองสิหนักเด้
บอกไป
มันจังได๋แล้วนุกไอ้ว่านี่ไปขอไว้รถแม่
บอกไป บัดนี้บอกไป
ไม่พี่รู้อยู่ว่าความรักมันเกิดขึ้นจากคนสองคนใช่ไหมล่ะ
จบแล้วจบแล้ว
เกิดขึ้นจากคนสองคน
เขาหักกันไหมเข้มมากัน
ใช่ครับความรักเนี่ยมันเกิดขึ้นกับคนสองคนครับบางเทื่อผมก็ยังเขินแทนเลย
ไหลเลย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  ผมจะไปแล้ว ครับตอนนี้พี่อบก็ไลฟ์แล้วนะครับใครใน
โอเค
47,000 คนอย่าไปเข้าไปดูนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย
แล้วครับ